นทานเทนโจมา หา เต โส
มาจันโท ละสา โน
สังคันตังลักขันโนเสโทอัมเหระคันโตปายา
โต
ปา เนนทานันโตปัฏฐายาตถาคตโตมหากาโลนิโกโลกาโลกัมปะกายามาโต กัมมานาวันโตปัฏฐายาจิตเตนะสัสสะสังขยังสัมมาสัมโพธิ
ปา
เท ตา วา
สังขารัญ
จักกวัตติโตปัฏฐายาวาจายาวาตาสังขยังสัมมาสัมโพธิปา
เท ตา วา
ปังกาลาสัมมาสัมพุทธัสสะปะทะโมเลนะทาภาลังกาลโนกัปปัสสตาสหัสสะทิกานิจัต
ตาเล
สังขยานิสัมปันติงสัมพุทธากาลาธัมเมโปเลนโตยาวาเวสันตาลาภวังสคันตา
วา
เว สันตาลาภาภเวสัพพะปารามิโยเนธาเปตา
วา
ปา
ลามิโกตังขายตวา
ตุสิตาปุเนนิภาติตวาเทวาลาสาพุโตโพธากาลังยาตา วา สันนิปติเตหิเทวาพมมาคาเน
กา โลยันเตมหา
วิลาอุปัสสมะโตโกเส ยา สา เทวกังกาลายันโตโพสโสอามาตังปะทา
เท
วา ทันเตหิยาจิโตเนมันติโตสัญญาลาสะโกเลมหามายาเทวิญญาโกเส ปาเตสันติงกาเห ตา วา
โลมเพียนิ
วาเนมาโตคัมภาโสตินาวิสโตโอตานาภิมุโคสตาปะเทวิติหาเลตวาปังกาสมุทานิติโตสัพ
พาเยทิสา
อนุวิโลเกตวาอาตา
นา
ทิสังปุกังอาทิสวาอาโคหามัสสมิโลกัสสะเสโทหามัสสมิโลกัสสติอาทิ กา สาธิวจังนิสาเลตวาเอโกนาติงสาวัสสนิเทวะโกมโนวิยามหาสัมปติ
โย
โนภาวันโตจัตตโลเนมิเตทิสวามหาสัมปติโยปหายามหาปินิคามิตา
วา
โนมายานาทิยาติเลปภาสิตวาโอทมภาลาวานิสัพพสนิมหาปทา
ญา
หิตวาวิสาขยาปุณณามายังโสสาตายาทินังมาโทปายสังปฏิคา
ตา วา
ลังสารยานาทิยาติเลปาเลโพเสตวาเนลังสารยาโสวันนาปติงปวางเหตา สาลาวเนทิวาวิหารังคันตวาสยันทาสมาเยโสทิเยนาทินาอา
ญา
เย นามนทิโยคาเหตวาเทวตาทิงอาลังกาตมังเคนาสยามหาโพธิโลคาโม
ลา
ปะคันตวาโสริเยอัทังคาเตเยวาสาเสนังสาวาหานังสาพลังมาลังเวทังเสตา
วา
เนกสติสังสลังสันทาวิสังอเนพิ
สา
หากลังคาเวสันโตโทคาสติปนาโพ
นา
หากลาติโตสิปนาเคหังนากา
เส
สัมภเตภาสุขาภะคะคาหะโกตังเวสังฆา
ตา
เวสังขาลาคตังเจตังตัณหานังขายามัสสะคา โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณะสัมปันโน โส คะโตโลกาวิโทอนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสนังพุทโธภะคะวะ
ติ
พาลานิปติตโตจตุเวสาลาสะปะโตอธิคาตาปาสิสัมพิโทโปเลสาสิ โป ริสาสัญโยอิมังโลกังสะเทวกังสมาลกังสะพรหมกังสัสสะมานาพระมณิงปะสังสะเทวามนุสังสยังอภิญญาสัสสิกตวาปเวเท
สิ ภะคะวายานา
พุทโธจักโขพุทโธพรหมาพุทโธธัมมาพุทโธวัตตาปวัตตาอาทานิเน ตา มาตัสสะทัตตาธัมมาสมิธัมมารัสสะธัมมังเทเสสิอาทิกันดายานังมัสเสกันดายานังปาลิโยายานังสัทธังสัพพยัญชนะงเกวราปริปุนังปาริสุทังพรหมจาริยังปากาเส
สกันล
โส ปาลามาสิตาลาหาทโยสันตินทาริโยหิตาโนกัมปิทายาลุวาลัญโยวาลาโทวาลาหโลอนุตตโรอนุโมสิริโกยะถาโลโป
ติ
โลกาทังโสเสติตัสเสวะสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังพุทธาโลปัมปีมาเยติ ยัง
มา เต สา
มาหัง พา ลัง
มา นุภ วัง
โหนตุเยวาสัพพะกะลัญญาวา
สาวาสาอนันตราธา นา
ธัมโมปานาเยนะภะคะวะตาสนาตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเทสิโตสันทิทิ กานาตานทิคุณาสัมปติเวลาสิโตนิยานิโกคัมพิโลอัตตกวาจโลเวสุโธมหานิมหาโน
ปิยาส
เวนโยอาลายาสโมคโตวะโตปัสสิโทอิเท
วามาติกุณาปฏิ
ยุโตตัสเสวะสัพพัมปัสสะเทสากัสสามิสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังพุทธาโลปัมปิอติสาวะเมมหาเตสังมหากุภวังสาวัตโตสัพพะ
อันธา
กาพุทโธวิยาพุทธาโลปัมปี
มา เต สัง
มังหา นุพัง วัง
ติเยวายโยโสภะคะวะอนันตายโนกาลนา
กโรติปังกาลาสัมมาสัมพุทธัสสะปัตตามุเลลัตถพยากาลโนก Sattasahassāni
Tikkhāni
cattāri asaṅkheyāni
asaṅkheyāni samatiṃsa
pāramiyo pūretvā
vā.
Sabbaññutampatto loke phuṭṭhasatto tassa pāṭipi namāmi.
Sammāsambuddhassa
sirimato saddhammacassā pūjemi kāle saṅghassa ca sāmi.
Seṭṭho bhagavā
buddho tassa guṇā anantā.
Kā
Sabbe
nassa
mahantā buddhā rūpampi tadīno. Yathā sabbaññutampatto tassa ñāṇaṃ anantā.
Kā
Sabbaṃ buddharūpampi tiṭṭhantu yāva.
Na.
Paṭisambhidā catasso sahassāni
ca
Sattā
ni
cattāri catuttari savatthu
Satta satta
ṭhikāyāna vatthūni
aparāni
pi.
Sabbe ñāṇassa mahantā buddharūpampi tadīno.
Sīla
samādhi
kāruñña vimutti ca anantā.
Kā
Sabbe te buddharūpampi tiṭṭhantu
yāva.
Saṃ saṃ นัง
ทิโม
ละมิสัตตานังยังธัมมังสัมมาโนสา
นิ
โส ธัมโมพุทธาโลปัมหิติทันตุยาวาสาสา
เย นะ
ยาเยนะโสสัทธาอากาสิปฏิหาริ
ยาเท วนะสังกังกัสสายาธาตุ
ตุกังพุทธาโลปะ
กัง
เยติยังอานิเมสัญจาอากาสิปฏิโภสิ
กา
ปันลังกังโพธิโลกันจาเยนะยาเยนะโสสิ
เน
ทังยานังพุทธาโลปัมปิติตังตุยาวา
สา สา นา
จังกเมจักมันตัสสะโยโคโนสยเตตา
ทา
โส โคโนพุทธาโลปัมหิติตังตุยาวาสาสา นัง
ลันตนะ
คาลาสตายอภิธรรมังอนุสา
ลิ
เยนายาเยนะตังยานังโพธาโลปัมหิติทา โต นิโคทาอาสาปารมีสัตตเหโส มา
โม นิ
นางอาลามพิโสตัสสะพุทธาโลปมิติทา
โต
จาเรลมิสัตตเหโยโคโนเมสติตา
ทา
โส โคโนพุทธาโลปมิติทันตุยาวาสา สา นาสายตนาสัตตเยยังโกนังลาปเตสิ
โน
โส โคโนพุทธาโลภมิเตตัน
โตยาวา
สา สัง
ตา ทาพรหมาปิอาคันตวาสัมพุทธังอภิวาทา เว สันตานังอโนกัมปกายะเทเส
ตุงธรรมาโมตมังปา มา ภา ติยังเทติโสสัทธาพมโมโนธรรมเทสา
นัง
โส ธัมโมพุทธาโลภมิเตตาโตยาวา
สังสา นัง
ลานาสิมิคาสันโตธรรมจักกังอเทสา
นิ
เย นะยาเยนะตังยานังพุทธาโลปัมมิเตธา
โต
เย สิปตนานานาเมมิกาตเยวาสังเส
โน
ยาสาธิเกโกลาปุเตสหายเยวะ
ปะภาสิเส ญา
สาเพสังอโนกัมปยาอาลหันตังอาทาสิ
โส
เยนะยาเยนะตังยานังพุทธาโลปัมมิเตธา
โต
อาปาสิกันตลาเกเตปะภะวะเคสหายา
เก
โอ วาเนตวาปะภาเสตวาอาลหันตังอาทาสิ
โส
เย นายาเยนะตังยานังพุทธาโลปัมปิเตธา
โต